สำหรับใครนะคะที่หาเคล็ดลับนะคะ เพื่อป้องกันผมร่วงผมบางนะคะ แล้วก็สามารถนะคะเพิ่มขนคิ้วนะคะ หนวดแล้วก็จอนนะคะจ๋าแนะนำเจ้าขวดนี้เลยค่ะ นี่ตัวนี้นะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์เซรั่มนะคะของนายเครานี่เองเวลาใช้นะคะจ๋าก็จะหยดไปเลยนะคะ บริเวณที่มีปัญหาผมบางนะคะ ตัวนี้ที่ชอบมากๆเลยคือน้องเขาเนี่ยจะมีความกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ก็จะใช้ไปเลยนะคะ บริเวณที่ผมบางนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดนะคะ การขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะทำให้ผมเนี่ยขึ้นนะคะ ดกดำขึ้นนะคะ และเจ้าตัวนี้นะคะปลอดภัยนะคะ ไร้สารอันตรายนะคะทำมาจากสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ 100%เลยทีเดียว และสำหรับใครนะคะที่อยากให้หนวดเคราจอนขึ้นนะคะจ๋าแนะนำเลยก็คือใช้ไปเลยนะคะ แล้วก็ตามขนคิ้วเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้ด้วยนะคะ นี่เราก็ป้ายไปเลยนะคะ บริเวณขนคิ้วเนาะ เห็นไหมช่วงนี้เนี่ยขนคิ้วขึ้นไวมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาพวกคิ้วบางเนาะแล้วก็อยากได้หนวดได้เคราได้จอนเพิ่มขึ้นดกดำขึ้นนะคะ อย่างปลอดภัยจ๋าแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะมอยเจอไรเซอร์เซรั่มของนายเคราอย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะ